เออ อ่ะ เอาใหม่ทีนี้ม.2ติวไว้สอบนะ อ่ะ เนี่ยทำเนียนเพราะเวลาอัดคลิปเนี่ยทำเป็นเข้ม อันแรกนี่ขั้นกว่าอ่านว่า comparative comparative แต่ถ้าอ่านแบบลูกฝรั่งก็ comparative
Cooperative
and superlative
Superlative
Comparative and superlative.
ฮะ อ่ะ superlative แล้วก็อ่านรวมกันแบบเร็วๆ วิธีการอ่านภาษาอังกฤษที่ให้ได้สำเนียงลูกฝรั่งบางกอกมากที่สุดก็คือ
ลูกฝรั่งบางกอก
สั้น สั้นและเบา เป็นเคล็ดลับในการอ่าน
สั้นและเบา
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 สั้นและเบาเหมือนเป่าโน้ตใช่ไหมคะ
โอ้ย เออ เหมือนเป่าโน้ตก็ได้ลูก อ่ะ อันแรกอันนี้คือขั้นกว่า
เป่าโน้ตยาว
ขั้นกว่า โครงสร้างประโยคมัน subject บวก verb to be แล้วก็บวก adjective ขั้นกว่า แล้วก็บวก than ต้องมี than นะขั้นกว่า แล้วก็บวก object ทีนี้ ขั้นกว่าจะเปรียบเทียบสองอย่างเสมอ เช่น อันนี้เปรียบเทียบวัวกับเปรียบเทียบกบ อ่ะ subject แปลว่าอะไรมะปาง ในฐานะที่มะปางมาช้า
วิชา วิชา
subject แปลว่าวิชา
ค่ะ
นะ มันแปลอย่างอื่นได้อีก มันแปลว่าอะไร
แล้วว่าอะไรอ่ะ
แปลว่า
คำศัพท์
แปลว่า มันอยู่หน้าสุดมันคืออะไร อยู่หน้าสุดของประโยคมันคืออะไร
คืออะไร
มันคืออะไรล่ะ
คืออะไรอ่ะ
ปะอะไร
ประโยค
จบละ
<laughs> ประธานค่ะยอเย็นนะ
พอจะไปเอาผูกคอด้วยเชือกลูกเสืออยู่นี่ เออ แล้ว verb to be verb to be มีอะไรบ้าง
Verb to be มีคำ EMR
เออ ก็ถูกแล้ว verb to be มี is am are แล้วก็ comparative adjective อ่ะ พูดให้ฟังก่อน adjective เนี่ย มันจะบอกที่มันเป็นรูปธรรม เช่น สีแดง สีเหลือง ผมหยิก สั้นยาว
เบาดัง
สายตา นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดว่า adverb รู้จัก adverb ไหม ที่มันลงท้ายด้วย ly นะ
นี่เพลงที่อยู่ในก็หมวยนี่ค่ะแล้วค่ะ
ไม่ใช่ อันนั้นเมอร์รี่ อ่ะ ที่มันจะลง <coughs> เสียงมา เสียงมา อ่ะ ที่มันจะลงท้ายด้วย ly อ่ะลูก ที่มันจะลงท้ายด้วย ly เช่น carefully happily badly อะไรพวกเนี้ย
Sadly
sadly แหม อ่ะ พวกเนี้ยมันจะอัน adjective อะมันจะบอกแบบว่ารูปธรรมใช่ไหมสิ่งของสีฟ้าสีแดง แต่ว่าถ้าเป็น adverb มันจะบอกเหมือนคล้ายๆบอกนามธรรมบอกความรู้สึกบอกการกระทำเช่น อย่างเจ๋ง อย่างเจ็บ อย่าง sad อย่างนี้อย่างเศร้า
สุดยอด เยี่ยมมาก
เออ
เก่งมาก
เก่งมาก
อย่างเก่ง อย่างโหด อย่างเกลียดอะไรแบบเนี้ย อ่ะ อันนั้นแหละคือ
เป็นความในใจ
<laughs> เข้าใจ อันนั้นแหละคือ adverb ซึ่งสิ่งที่เราจะเรียนยังไม่ถึง adverb แต่บอกให้ฟังล่วงหน้า บอกล่วงหน้ารู้จักป่ะ อ่ะ
ผัดสครับ
บอกล่วงหน้าที่ไม่ต้องใช้ pick a card อ่ะบอกเลย
ไม่เป็นไรค่ะครูบอกมาเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูลืมแล้วค่ะ
วิดีโอนี้ถูกบันทึกไว้ให้น้องม.2 คนรุ่นต่อไปชั่วกาลนาน
โคตรแย่
หนูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ
โอ้ย
เราจะไปเปิดฟังตอนตี 3นะคะ
ไม่นอนฟัง ฝัน
เออ นอนฟังกรอกหูไปเลย 88รอบ
ฝัน ว่าครูเดินขาพลิก
ครูไม่เชื่อ ครูจะไม่เชื่อว่าเสียงของครูจะไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในโสตประสาท cerebrum ซีกแรกของเธอได้
ไม่ค่ะหนูจะได้ยินคำของครูวนอยู่ในหัวแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรค่ะ
ไหน
ใช่
งั้นเธอก็เอาคำครูไปสอบเลย อ่ะ มาดูอันแรก อันแรก comparative คือขั้นกว่าใช่ไหม ขั้นกว่าสิ่งที่สังเกตได้คำศัพท์ขั้นกว่าลงท้ายด้วย er ฉันถูกแล้วรอบนี้ แล้วก็อะไร
แดน
than เก่งมาก อ่าน than ออกแล้วครับท่านผู้ชม คุณเอมอ่าน than ออกแล้ว ไหนลองโชว์เทพสิ อ่านให้เพื่อนฟังสิ ในฐานะที่มาติวก่อน10นาที โชว์เทพ โชว์เทพ โชว์เทพอ่านให้เพื่อนฟังสิลูก
The cow is bigger than the fox.
เออ เป็นไงล่ะ เจอลูกฝรั่งวอชิงตันดีซีเข้าไป
สำเนียงเขมร
ไม่เป็นไร
กุมขมับกับเขมร
เราเป็นสวย เราไม่ซีเรียส
จะกุมขมับกับเขมร
เอ้ยกูขมากับเขมรทำไมล่ะ
กับห้องดนตรี
กับห้องดนตรีสิ
ไปเป่าเพลงต่อ
ต่อมา superlative อันนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องมี er ต้องมี than และจะมีอันหนึ่งถ้าคำตรงกลางเนี่ยเป็นคำที่มี3พยางค์ขึ้นไป มันก็จะมีคำนี้ เออ เปิดไปเลย
ดังแมบเลย
เออ ร่างแมปแล้วด้วยการเปิดกระดาษ จะมีคำว่าอะไร จะมีคำว่า more
อ๋อ
more ที่ไม่ใช่เสียงร้องของวัวของควายน่ะ more ที่มีเสียง stress ตัว R
อุ้ยมอ
สเตรฟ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 
อันนี้ปากกา iPad มันจะไปเขียนยังไงก่อน
แล้วปากกาเอฟไปไหนอ่ะ
แล้วปากกาครูอ้าวปากกาแดงให้ยืม
ครูขโมยวิ่งก็เลยพูดว่าครูปาน
อะไรของครูปากกาแดงนะของครู
ค่ะหนูเอามาค่ะ
อ๋อเหรอ
อยากทำไม <laughs> ครูไม่มีอะไรติดตัวไหมนะคะ
ครูจะขโมย ปากกาแดงหนูค่ะ
เขาเขียนปากกาแดงก็ได้
เก็บวอลเกิลก่อนเดี๋ยวหายวอลเกิลนี่หายากๆอยู่
อ๋อ
มีคนขโมยวอลเกิลหนูค่ะ
ฮะ
ม้าขโมยวอลเกิลหนูค่ะ
ใคร
ม้าค่ะ
มา
ม้าค่ะใช่
มา
ค่ะม้า
มาที่บ้านน่ะเหรอ
ไม่ค่ะม้าที่อยู่สายห้า
อ๋อ
อ๋อ คลิปนี้
หนูรักเขา
จะอยู่ในการบันทึกตลอดไป มันบอกความในใจผ่านคลิปต่อ ไม่
แอบชอบนะคะ
เอ้ย
หนูไปเข้างานก่อนนะปุ้ยโกย
บีบีแล้วคุณจะกลับยังไง แล้ว
เดี๋ยวหนูอุ้มก็ได้ค่ะ
ไม่ได้มันต้องปิดห้อง
จับแขนจับขาแล้วก็วิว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 
อ่ะ
มันต้องปิดห้อง อ่ะดูต่อ
ค่ะ
ถามครูคิม ครูคิมกลับแล้วเหรอ แกจะมาปิดห้องไหม
แต่ว่ารถแกยังอยู่นะ
อ่ะ
อยู่ตรงเสา
ไม่ถ้าเกิดว่าเธอจะกลับใช่ไหมนี่สามคนนี่จะย้ายนิวาสสถาน ไปอยู่ในกระท่อมน้อยฝั่งนู้น
กระทำ
เอาคุณจะไปไหมล่ะถ้าไปก็ไปหรอก
เออครูไปเธอจะได้ล็อกเลยก็ได้